บ
อ่ะงานวันนี้เซ็นทรัลชิดลม
ใช่ครับ
Lux Night Out เราต้องมาตอนดึกๆแล้ว luxury เหรอคะ
ไม่คือผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง Exclusive Party Fashion ครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนเปิดโซนใหม่ด้วย แล้วก็เป็นแบบว่าครบรอบ Lux Night Out หนึ่งปี เอ้ย ครบรอบหนึ่งปีของ Lux Gallery ครับ ใช่ก็คือเป็นโซนชั้นหนึ่งครับ เป็นเป็นอีกหนึ่งโซนที่ที่เมื่อกี้มีโอกาสได้ไลฟ์คู่กับพี่พลอยหอวังสนุกมาก พวกผมอาจจะดูเละหน่อยแต่ว่าพวกผมตั้งใจกันอยู่นะ แต่ก็แบบผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่ที่มันดูเป็นแลนด์มาร์คสำหรับการสายแฟชั่นต้องชอบแน่ๆครับ แบรนด์ครบของดีเยอะ แล้วก็แบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะเจอก็น่าจะมีที่ชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมความแฟร์แบบสไตล์ต่อแบบไหนแบบไหนคะ
ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นผมไม่ได้อิงจากแบรนด์เป็นหลัก แต่ผมรู้สึกว่าของทุกชิ้นมันมันมันเราสามารถรู้รู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเหมาะกับเราไหม คือหมายถึงว่าผมอาจจะไม่ใช่คนสายโถมอะครับ
อ๋อเป็น
แต่เป็นเป็นสายที่แบบว่าชอบเอาหลาย item หลาย ๆ อย่างมาแบบ mix and match ให้มันเป็นสไตล์ตัวเองแบบ คือหมายถึงว่าเห็นแบบนี้อาจจะไม่ได้ใส่แบบนี้ขนาดนั้น
แบบมันมีคำฮิตคำว่า quiet luxury แบบนั้นเหรอคะ
เงียบๆไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ quiet luxury
ล้อเล่นครับ ก็ผมว่า quiet ไม่ quiet มันไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณสบายใจหรือเปล่า
อ่า
คือสุดท้ายถ้าคุณ quiet แล้วสบายใจทำเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า quiet มันดูอาจจะฮิตอยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณทำแล้วไม่สบายใจคุณก็ตะโกนกันนะครับ ไม่มันมันไม่ต้อง quiet ตามคนอื่นหรอกเพราะสุดท้ายแล้ว ตามกันไปสุดท้ายคุณจะไม่เหลือตัวเองนะ
อ่าเป็นสายแฟร์แบบเราเนาะ
อ่าครับ แต่คุณผมผมรู้สึกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแบบแต่งไปเถอะ ขอแค่มันถูกกาลเทศะนิดนึงก็โอเคแล้ว
ค่ะอ่ะเชิญชวนมางานหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็เหมือนกับว่าโปรโมชั่นพิเศษถ้าที่ฟังมาก็คือจะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมของงาน Lux Night Out สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลชิดลมที่ Lux Gallery นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วกันที่ผมว่าเซ็นทรัลจะพยายามบอกคอนเซปต์ตัวเองมาตลอดว่าตัวเองอยากเป็น Store of Bangkok ซึ่งผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบคอนเซปต์นั้นมากๆ ถ้าไม่เชื่อลองมาดูครับ
อ่าอ่ะถามช่วงสงกรานต์ไปญี่ปุ่นมา
ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยไปกับครอบครัวเนาะ
ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวกับครอบครัวจริง ๆ ในรอบเกือบเจ็ดปีครับ
โอ้โห
ที่ที่เอาตัวเองไปกับป้าแม่ตัวเอง คือที่ผ่านมาจะเป็นการแบบ support ฝากพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนกลางฝากฝากให้เขาพาไปเที่ยว พาไปดูแล แต่ว่าเหมือนปีนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะลุยงานใหญ่ของผม ผมก็เลยอยากจะแบบไปใช้เวลากับที่บ้านผมสักครั้งหนึ่ง
เป็นไงคะสนุกไหมคะเที่ยวกับครอบครัว
ได้ใช้เวลาน้อยมากครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่แบบว่าผมกลับก่อนกลับมาทำงานที่นี่ก่อน แล้วก็เอ่อป้าแม่ผมก็มีพี่ชาย ครอบครัวพี่ชายดูแลต่ออีกประมาณสองสามวันครับ
อ๋อ
อย่างช่วงเวลาสั้นๆเราต้องทำไงให้มันมีคุณภาพคะที่แบบ
ทำให้ดี
เอาจริงป่ะผมนอนกับป้าแม่
อ๋อ
นอนด้วยกันเลย
นอนเลย
อายนิดหน่อยแต่ก็ครับผมนอนกับ
นอนตรงกลางอ่ะ
ไม่หญิงใช่ จะไปทำอย่างนั้นได้ไหมแต่ว่าผมนอนกับพ่อแม่ครับ
โอ้ย เป็นยังไงตอนความรู้สึกที่เรานอนรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไหมมันรู้สึกแบบ
ไม่ได้นอนกับปามานะ
ไม่เลย
อ๋อ
คืออาจจะเราโตขึ้นมาเยอะแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า
เออ
ไม่ได้ทำในเวลาปกติแน่ๆ
แล้วคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรายังเป็นเด็กน้อยของเขาอยู่เสมอไหมคะแบบสายตาที่เขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
แค่ในความรู้สึกครับผมว่าสายตาอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ไม่เราเราบอกเขาเลยเหรอว่าเขาแบบมาด้วยนอนด้วยกันอะไรขอไปนอนอย่างเงี้ย
ครับ คือ คือผมมาติดงานเยอะ
เออ
แล้วจังหวะที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยผมอยากมาด้วย มันก็มีจุดที่ตอนแรกมันก็มีพูดขึ้นมาว่าที่พักดูเป็นอุปสรรค
เออ
จอง
ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาเลยโพ่งเลยเลยว่าก็นอนด้วยดิขอนอนด้วย
เขาถาม
แล้วทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นครับ ก็เลยได้นอนกับพ่อแม่ตัวเอง
อย่างการที่ได้นอนด้วยกันนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีการพูดคุยกันในระหว่างคืนนั้นเลยอะไรเงี้ยเราได้มีการพูดคุยอะไรไหมคะหรือว่าแค่นอนหลับก็นอนหลับอย่างเดียว
ไม่เลยครับป้าแม่ผมเหนื่อยกับการเดินทางมาก
โอ้โห
อ๋อ
ป้าแม่ผมแบตหมดแล้วปล่อยผมไปแช่ออนเซ็นคนเดียว
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราสายเปย์ไหมคะแบบไปไหนไปที่บ้าน
ผมไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นครอบครัวผมไม่ถอยเหมือนกัน
นี่
เออยังไงบ้างคะ
ทำเค้กไหมคะ
จิ้มมาเลย
คือส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามัน คุณค่าของคนเรามันไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแพงหรือไม่เสมอไปผมว่ามันเป็นเรื่องว่า เราทำให้คนของเราพอใจได้แค่ไหนมากกว่าครับ
ความพอใจเราสัมผัสได้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
เดาเองล้วนๆครับสัมผัสไม่ได้ครับ
สัมผัสไม่ได้
เดี๋ยวเขามีพูดอะไร
สัมผัสได้พูดเล่นพูดเล่นสัมผัสได้ครับ
เขามีพูดอะไรกลับมาไหมว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่มาด้วยกันนะหรือ
เหมือน เหมือนได้คุยกันมากกว่าว่าผมรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราตัดสินใจ
อืม
มารอบนี้เพราะว่า เอ่อร่างกายของป้าแม่ผมอ่ะก็ไม่ได้สะดวกเท่าเดิม
โอ้
คือผมรู้สึกว่าถ้าผมช้ากว่านี้ไปอีกสักแบบ ไม่กี่ปีอ่ะ อาจจะมีหลายที่ที่เราไปกับเขาไม่ได้ เหมือนอย่างเช่นแบบ ไปวัดที่มันมีบันไดเป็นร้อยขั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออผมรู้สึกว่า ป้าขึ้นไปอ่ะอาจจะยังไหวแต่กลับห้องเนี่ยมีปัญหาแล้วแน่นอนว่ามันปวดมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่ออย่าว่ามีมั้งออนเซ็นออนใจมันไม่มีภาพมาเพราะ
ให้ให้
เขาไม่ให้เอา
ใช่เอา
เขาไม่ให้เอาเข้าไปนี่มันให้แยก
แต่ถ้าสมมติว่าเอาเข้าไปได้ก็จะ
เออจะ
แต่ผมก็ ถือว่า ไปในฐานะประเทศไทยอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่หมาย
เขาเป็นตัวแทน
ตัวแทน
ถึงว่า
ประเทศไทยเหรอ
ประเทศไทย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
เจอเพื่อนร่วมเอเชีย
โอ้
อ๋อ
มันเป็นแบบ โอเพนเออเขาเรียกว่าอะไร
อ่าอ่าอ่า
มีผู้เข้าแข่งขันเยอะใช่ไหมคะ
เออ ผมก็ไม่รู้ทำไมอยู่มันเข้ามาเรื่อยๆครับกดดันนิดหน่อยแต่ก็โอเคครับ
ออนเซ็นที่นู่นมันเป็นไงบ้างคะมันแบบมัน
มันมันมันโอเคเพราะอากาศมันเย็นครับ
อ่า
า
ค่ะ
เห็นบอก
จินตนาการ
อันนี้ต้องการคำตอบแบบไหนครับเนี่ย
หรือว่าจะถ่ายรูปแบบ อะไรก่อน
เออ
ตอนแรกผมคิดแต่ผมแอบรู้สึกผมไม่แน่ใจผมก็เลยไม่กล้าเอาอะไรพวกนี้เข้าไปมันมันมันดูซีเรียสที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าอ่า
ขนาดคนอื่นมาประเทศเราแล้วยังอยากให้เขาเคารพ
เนาะ
อ่า
เลยก็เลยอ่ะก็อย่าเลย
ติดใจสามีไป
แต่ไม่นี่ไงแทนที่จะถ่ายรูปออนเซ็นผมถ่ายรูปคุยกับหงมา
อ่าเห็น
ใช่ล่าสุดคุยกับนกละ
คุยคุยอะไรคะคุยอะไรกัน
เอาจริงมันเขาจะจิกมือผมแหละ <laughs> ไม่มีอะไรไปแย่ไปแย่
อ๋อ
เห็นว่าจะติดติดใจไปอีกทริปไหมคะหรือว่า
มีแผนไหมคะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับหมดแหละ
เห็นบอกว่ามีโปรเจก
ที่ที่บอก
ปีนี้
ต์ใหญ่ด้วย
ว่าที่บอกกลับมาลุยเออลุยงานนี่ยังไงวะ
ก็โปรเจกต์ใหม่ที่เคยบอกครับคือตอนนี้ก็เริ่ม kick off ตอนนี้ผมเข้าโหมดเวิร์กช็อปจริงจังแหละ
อืม
กำลังเตรียมตัวแล้วก็คิดว่า ภายในแถวแถวเดือนสองเดือนเนี้ยเราน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจนกว่านี้ในแง่ตัวนักแสดงด้วยแล้วก็ โปรเจกต์มันน่าจะเริ่มถ่ายจริงครับ
เรียกว่ากายภาพของเราใช่ไหมคะที่มีการเปลี่ยนรูปเปลี่ยน
ใช่จริงๆตอนนี้กายภาพตัวเองก็ก็ ค่อนข้างพร้อมแล้ว ใช่ที่จะถ่าย
แต่ว่าน้องต่อผ่านงานมาเยอะมากอะไรต้องเซอร์ไพรส์อีกเหรอ อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าเดิมเลย
ถ้าเราพูดว่าไม่เซอร์ไพรส์ใครจะดูครับ
อ่า
มันต้องเซอร์ไพรส์ครับพี่
เออ
ไม่แต่ผมเซอร์ไพรส์จริง
อ๋อ
เซอร์ไพรส์จริงครับ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
เรียกว่าที่บอกได้กายภาพร่างเป็นร่างทองแบบว่าต้องมีซิกแพคหรือว่าต้องผอมลงหรือต้องไงหรือว่า เป็นบทบาท
บอกได้ไหม
มันไม่ใช่ลุคที่ทุกคนเห็นอยู่เร็วๆเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
จะจะเรียกว่า หรือว่าจะอ้วนตุ๊บเหมือนหนู
ใช่ผมว่าจะ
อุ้ย
อ่า
ล้อเล่นทั้งหมด
หรือว่ามีหนวดมีเขา
รอดูรอดูยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่มันอาจจะเริ่มบอกได้แล้วว่าอาจจะเป็นแบบ feel ภาพยนตร์
อ่า
ภาพยนตร์ด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราติดตามเนาะ
โอเค
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่มีแล้วพี่ต่อถ่ายรูปก่อน
อันนี้ก่อนครับอ๋อเสร็จนิดหนึ่ง
ครับ
ไลฟ์เหนื่อยเหรอลูก